โอ้ ความเกิด ความแก่ ความเจ็บและความตาย โอ้ ความยิ่งใหญ่ ความดิ้นรนกระเสือกกระสน ความยึดถือตัวตน ความทุกข์
พระพุทธเจ้าเสด็จมายังพระราชวังแล้วพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันทรมานเหลือกำลัง ที่จะอดทน คงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานแน่ๆ
พระบิดาอย่าทรงปริวิตกไปเลย สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่เป็นธรรมดา และดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่ใช่สตรี ไม่ใช่บุรุษ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา
ตลอด7 วันมานี้ พระพุทธองค์ ประทานธรรมเทศนา ทั้งกลางวันกลางคืน หม่อมฉัน พ้นจากบ่วงแห่งสงสาร บรรลุพระนิพพานแล้ว เวลาของหม่อมฉัน เหลืออยู่น้อยนัก จะขอถวายนมัสการ ลาดับขัน เข้าสู่พระนิพพาน โทษอันใดที่ประมาทล่วงเกิน ทั้งกาย วาจา และใจ ขอทรงพระกรุณา ยกโทษทั้งปวงให้แก่หม่อมฉันด้วย ขอทรงอนุญาต ในอันที่จะทูลลาสู่นิพพาน ในบัดนี้เถิด
พวกเราได้เฝ้าทูลขอบวชกับพระพุทธองค์ถึง3 ครั้ง แต่ก็ไม่ทรงอนุญาต พวกเราจะไม่ละความเพียร เราจงพร้อมใจกันปลงเกศา นุ่งผ้ากาสาวพัส ตามเสด็จพระพุทธองค์ต่อไป
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าสตรีได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้ว จะบรรลุพระอรหันต์ได้หรือไม่พระพุทธเจ้าค่ะ
อานนท์ สตรีถ้าได้บวชในพระพุทธศาสนา ก็สามารถบรรลุพระอรหันต์เหมือนบุรุษเพศทุกประการ
ถ้าเช่นนั้น ขอได้ทรงเมตตาโปรดประทานบรรพชาแก่พระน้านางมหาประชาบดี ผู้เคยบำรุงเลี้ยงดูพระพุทธองค์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ให้สมปรารถนาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
อานนท์ ถ้าประชาบดีรับประพฤติในครุธรรม8ประการได้ เราจะอนุญาต
ครุธรรม8ประการคือ 1. ภิกษุณีแม้บวชได้100 พรรษาก็ต้องเคารพพระภิกษุแม้บวชในวันนั้น 2. ภิกษุณี จะอยู่จำพรรษาในวัดที่ไม่มีพระภิกษุไม่ได้
หม่อมฉัน ได้ถือปฏิบัติเคร่งครัดในครุธรรม8ประการผ่านมา2 พรรษา ขอพระพุทธองค์ทรงพิจารณาด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เราอนุญาตให้บวชได้
หลังจากภิกษุณีประชาบดี และเหล่าภิกษุณีศากยะบวชแล้ว ก็ตั้งใจบำเพ็ญภาวนา ไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งสิ้น
บัดนี้ พระเจ้ามหานามศากยราชได้ครอบครองราชสมบัติกรุงกบิลพัสสืบต่อไป อันธรรมดาราชสมบัตินี้ ย่อมไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอน แม้แต่พระสวามีของเรา ก็มิได้อาลัยเสด็จออกบวช แม้เหล่าประยุรญาติลูกของเรา และพระนางประชาบดี ก็พากันติดตามพระพุทธองค์ออกบวช เมื่อเป็นอย่างนี้ เราก็ควรสละสมบัติทั้งหลาย แล้วออกบวชตามพระพุทธองค์จะประเสริฐกว่า
พระนางพิมพาพร้อมด้วยนางสนมกำนันจำนวนมาก เดินทางไปยังพระเชตวันมหาวิหาร ในกรุงสาวัตถี หลังจากพระนางพิมพาได้ถือครุธรรม8ประการครบ2 พรรษา และได้บวชเป็นพระภิกษุณีแล้ว พระพิมพาภิกษุณีก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนา จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ มีพระนามปรากฏว่า พระภัททากัจจานาเถรี เมื่อแสดงยมกปาฏิหาริย์เป็นที่ปรากฏแล้ว พระพุทธองค์เสด็จลุกจากรัตนบัลลังก์ ย่างพระบาทขวาเหยียบเหนือยอดเขายุคนธร แล้วก้าวพระบาทซ้ายเหยียบยอดเขาพระสุเมน อันเป็นที่ตั้งแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธองค์เสด็จพุทธดำเนินเพียงสามย่างพระบาท ก็เข้าสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ประทับนั่งเหนือบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ อันเป็นแท่นประทับของพระอินทร์ผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา อันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพระพุทธเจ้าในอดีต ในกาลนั้น พระอินทร์และเทพยดาทั้งหลาย ต่างปิติโสมนัสพากันมาเข้าเฝ้าเพื่อสดับฟังพระธรรมเทศนา
พระมารดาของเราอยู่ณที่ใดหรือ
พระมารดาของพระพุทธองค์ได้บังเกิดเป็นสันดุสิตเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตสูงขึ้นไป ข้าพระพุทธองค์จะไปทูลเชิญมาโดยเร็ว
ขอพระมารดาเสด็จมาประทับใกล้ๆเถิด พระคุณของพระมารดาที่มีมาแต่อดีตภพ ยิ่งใหญ่สุดคณานับ เราขอโอกาสสนองพระคุณ ด้วยพระธรรมเทศนา ตลอดเวลา3 เดือนที่ขึ้นมาจำพรรษาบนดาวดึงส์พิภพ เพื่อให้พระมารดาได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ดูก่อนพระมารดา อวิชชาและตัณหายังคนให้เกิด จิตของเขาย่อมวิ่งพล่านเวียนว่ายไปยังสงสาร เมื่อขันธ์ทั้งหลายยังบังเกิดมีอยู่ ความจริงแล้ว กองสังขารเหล่านี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เสื่อมสิ้นไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ
เมื่อพระพุทธองค์เสด็จขึ้นมาจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อตรัสพระธรรมเทศนา พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โปรดพระพุทธมารดา มหาชนต่างสงสัยใคร่รู้ว่า เมื่อใดจะเสด็จลงจากเทวโลกกลับสู่โลกมนุษย์
โมคคัลลานะ จากนี้ไปอีก7 วัน เราจะลงจากเทวโลกที่ประตูเมืองสังกัสสะ เธอจงไปแจ้งแก่มหาชนเถิด
ถึงวันออกพรรษาแล้ว เราจะเนรมิตบันไดทิพย์ทั้งสาม เพื่อให้พระพุทธองค์เสด็จลงจากเทวโลก บันไดแก้วอยู่ตรงกลางสำหรับส่งเสด็จพระพุทธองค์ ด้านขวาบันไดทองสำหรับเราและเทพยดา ด้านซ้ายบันไดเงินสำหรับท่านท้าวสหัมบดีพรหม กับหมู่พรหมทั้งหลายที่ตามส่งเสด็จ เมื่อจะเสด็จลงจากเทวโลก พระพุทธองค์ทรงทำโลกวิวรณปาฏิหาริย์เปิดโลกทั้งสาม คือนรก สวรรค์และโลกมนุษย์ ให้มองเห็นตลอดถึงกันหมด ด้วยพุทธานุภาพ จากนั้นจึงเสด็จลงจากดาวดึงส์สู่สังกัสสนคร